ช่องใหญ่ออกมาเว้าเนาะ เอ่อว่า เราไม่ต้องไปสนใจ การมีปฏิสัมพันธ์บ่ต้องไปเบิ่งคลิปผู้ใดดอก ให้ลงคลิปเฮาหลายๆมันก็แม่นล่ะแหม หมู่เจ้า มีผู้ติดตามเป็นล้านแล้วเนาะ เออ ผู้ติดตามล้านสองล้านแล้วทั้งเป็นนั่นเรา ไปแต่ว่าดาราเพิ่นบ่ได้เว้าเด้อันนี้เออ มันเป็นมันเป็นบุคคลอื่นที่เอ่อบุคคลสำคัญนั่นล่ะที่มีคนติดตามเพิ่น เอ่อหลักล้าน เออดาราบ่กล้ามาเว้าดอกคันเว้าคันดาราออกมาเว้าเด้อหมู่เจ้าทัวร์ลงแท้แน่นอน <laughs> เออดารานักร้องหรือว่าเอ่ออิหยังเนี่ยนักแสดงนู่นนี่นั่นน่ะเออเพิ่นบ่กล้ามาเว้าดอก มีแต่ เอ่อมาหาช่องข่อยมาแทบ มามามาบักหลายแล้วเออดาราใหญ่เนี่ยดาราแบบซุปตานี่เออเขามาหาข่อยบักคักเลยเพิ่น เอ ไอ ก็สิว่าข่อยมักเบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้ข่อยบ่ถิ่มบ่ปล่อยบ่ปะเบิ่งให้เขาเจ้าเบิดทุกคลิปทุกหยังแม้กระทั่งโฆษณาเออหนังสั้นหนังยาวข่อยเบิ่งให้เขาเจ้าเบิดเด้หนังสั้นก็คืออันเฮ็ดคลิปมา น้อยๆแล้วก็มันบ่ เฮาเบิ่งแล้วเฮามันบ่จบแหมพี่น้องเออสั้นๆมานั่นล่ะเออข้อยก็เบิ่งเด้คนก็เข้าไปให้ไปว่าคือกันว่า เฮ็ดสั้นๆส่ำนี้ก็เฮ็ดมาเนาะข้อยเซาเบิ่งแล้วก็มีเด้เข้าไปคอมเมนต์ว่าให้เออเป็นเป็นหนังสั้นพวกนั้นเขาเจ้าเฮ็ดมาให้ มันนี่อ่าพวกดารงดาราผู้นั้นผู้นี้มาเบิดเออดังๆบ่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 เอ่ยชื่อดอกเออเขามาหมด ส่งเขามาหาเฮาหมดของอันของบัตรกับผ่านหน้าเฟซผ่านเอาผ่านเอาคือกันข้อยก็แชร์ไปเด้ข้อยก็แชร์ให้เขาเจ้าไปนำ เอ่อผลของการที่เฮาไปไปมีปฏิสัมพันธ์นั่นล่ะมันดีมากมานี่ช่องใหญ่ ช่องใหญ่มาเว้าว่าบ่ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์เออ เออไม่ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับใคร ลงคลิปของเราไปเลยเออแม่นแล้วเนาะมันก็แม่นแล้วเจ้าก็ได้เนาะ เจ้าอันมีคนเบิ่งมีคนมาติดตามเจ้าเป็นล้านแล้วเป็นล้านสองล้านแล้วเจ้าสิมีปฏิสัมพันธ์หรือบ่มี เออคนก็ไปคอมเมนต์ให้เจ้าอยู่ดีเขาก็ทำเขาก็ไปดูให้เจ้าอยู่ดีล่ะเออพวกผู้ข่อย ช่องน้อยๆก็ลองว่าเฮ็ดเบิ่งดู เออหาเว้าหาว่าไปทั่วไปทีไปโลดเอ้ยจังซี่ก็ได้ เอออย่าไปเลียนแบบเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาเฮ็ดเฮ็ดที่บอสเพิ่นมาคอดมาบอกให้เฮามีปฏิสัมพันธ์เชื่อบอสบ่ต้องไปเชื่อช่องใหญ่ช่องหยังมาเว้าไปทั่วไปทีบเชื่อบอสแล้วเราจะปังแล้วเราจะดังแล้วเราจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วเราจะได้ตังค์ คลิปเราก็จะปังไปด้วยค่ะพี่น้อง คันมื้อเจ้าว่าคลิปนี้มันดีมีประโยชน์เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเด้อจ้า <laughs> ขอบคุณหลายเด้อค่ะ